สวัสดีครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามไลค์ติดตามแชร์หนุ่มพนาชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไปพระตำหนักกันต่อนะครับ ตาม มานามานะครับว่าวันนี้จะพาไปเที่ยว ตำหนักดอยตุงนะครับ ของสมเด็จย่านะครับดอยตุงหลอด คือรีวิวทางขึ้นนะครับ นี่ในส่วนของ ขึ้นข้างบนนะครับ ตำหนักดอยตุงขึ้นไปครับ นี่ในส่วนของทางไปพระตำหนักนะครับ ด้านนี้นะครับนี่คือพระ ตำหนักดอยตุงนะครับเราจะขึ้นไปด้านโน้น นี่ก็ในส่วนของทางเข้าพระตำหนักดอยตุงแห่งนี้นะครับ นี่คือพระตำหนักจะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ทางเข้าพระตำหนักดอยตุงนะครับ ตำหนักขององค์สมเด็จย่าเรานะครับเป็นแบบนี้นะครับ มาดูกันครับนี่ครับดอกไม้แสนสวย เป็นทางลงครับ นี่จะเป็นส่วนของพระตำหนักดอยตุงนะครับ ทางขึ้นไปสู่พระตำหนักของ องค์สมเด็จย่าเรานะครับ มาดูความสวยงามของพระตำหนักตรงนี้นะครับ ดอกไม้ค่อนข้างจะสวยงามครับ มาถึงจุดนี้ก็ดูกัน นะครับ พระตำหนักดอยตุงแห่งนี้นะครับผม ดอกไม้สวยงามครับ ในส่วนขององค์สมเด็จดอยตุง สวยงามครับของตำหนักของท่านสมเด็จย่าครับ สวยงามครับ สมเด็จย่าจะอยู่ครับตรงนี้นะครับ นี่คือ ในส่วนของตำหนัก ขององค์สมเด็จย่าเรานะครับ จะอยู่ด้านนี้นะครับ ดูไปกับดอกไม้สวยงามตรงนี้นะครับ จะสวยมากครับ ในส่วนของตำหนักดอยตุง ตรงนี้นะครับ สวยสดงดงามนะครับ ตามมามานะครับความสวยงามของ การตกแต่งของพระตำหนักตรงนี้นะครับ จะเป็นดอกสี สีสันสวยงามเลยครับประดับประดาตรงตำหนักตรงนี้ โทนเหลืองตัดแดง เหลืองอ่อนแล้วก็ตัดชมพูนั่นนะครับ คือความงดงามของ การจัดดอกไม้ตรงหน้าตำหนักนะครับ ความงดงามครับหน้าพระตำหนัก ของสมเด็จย่าองค์ท่านนะครับ กันต่อนะครับจะเป็นไง ดอกไม้แสนสวยตรงนี้ครับ นี่ก็สวย ดูดอกอะไร ดอกสีครับสวยงาม เป็นเศษสีกันจัดจัดดอกไม้ที่นี่นะครับ นี่ในส่วนดอกผีเสื้อ ครับด้านนู้น ความสวยงามของการจัด ที่ดอกบัวในพระตำหนักแห่งนี้นะ สวยสดงดงามตกแต่งดอกไม้ ความงดงามของการจัด ดอกไม้ที่ตำหนัก ดอยตุงแห่งนี้นะครับ สวยสดงดงามนะครับ งดงามนะครับแต่ละที่แต่ละทางเดี๋ยวไปดูด้านโน้นกันต่อครับ ของ จากข้อมูลที่ได้ฟังจากซาว ข้อมูลของพระตำหนักแห่งนี้นะครับ ก็จะได้รับทราบข้อมูลต่างๆของพระตำหนักแห่งนี้เยอะแยะเลยครับ ขอบคุณที่ ให้ข้อมูลดีๆกว่าครับผม ข้อมูลดีมากครับผมในส่วนของข้อมูลของพระตำหนักที่นี่ ก็เป็นส่วนที่ดี นี่คือส่วนภาพรวมของพระตำหนักนะครับผม ครับ นี่คือภาพรวม ความสวยสดงดงามของพระตำหนักแห่งนี้นะครับ ดูครับหิน หินก้อนนี้พระเทพจะ ออกข่าวมา พระเทพท่านจะนั่งถ่ายรูปตรงรูปหิน หินก้อนนี้นะครับ นะครับก้อนนี้นะครับ พระเทพท่านจะส่งมานั่งถ่ายรูปตรงนี้กันประจำถ้ามาเสด็จมานะครับผม ก็นี่คือบรรยากาศด้านนอกนะครับผม ด้านนอกของด้านหน้าของพระตำหนักนะครับ ก็เป็นในรูปนี้ครับดอกไม้แสนสวยวิวสวยงามของพระตำหนักดอยตุงแห่งนี้นะครับ ครับ คลิปการเยี่ยมชมพระตำหนักดอยตุงของหนุ่มพนาชาแนลก็คงมี ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของพระตำหนักดอยตุง แห่งนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ ความสวยงามของตำหนักนะครับ สวยงามมากครับตำหนักแห่งนี้ครับ มีความงดงามของตำหนักดอยตุงแห่งนี้ครับ ดีนะครับตอนนี้อยู่ที่หน้าพระตำหนักดอยตุงนะครับผม มีเข้าไปเยี่ยมชมพระตำหนักมาเรียบร้อยแล้วแล้ว ก็ จะต้องเดินทางไปดูพระธาตุดอยตุงกันต่อครับ เสียดายมาตรงนี้แล้วทางทะลุผ่านไม่ได้ครับ ตรงนี้คือความสวยงามของการประดับ ที่ริ้วตุงตรงเสาไม้ตรงนี้นะครับ มีส่วนของ ดอยตุงนะครับผม ก็ลุยเสียดายครับทางนี้ทะลุไปพระธาตุไม่ได้ต้องวกกลับไม่รู้เวลาจะทันหรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับว่า จะขึ้นทันไหมเพราะจุดหมายปลายทางก็คงไปถ้ำหลวงแล้วก็ไปแม่สายต่ออีกครับ ก็ต้องดูเวลาว่าจะทันไหมวันนี้ ก็วันนี้เขามีงาน ไอสีสันของไอ้ดอยตุงครับ เลยทางไม่สามารถทะลุผ่านเส้นทางนี้ได้ จำเป็นก็ต้อง กลับทางเดิมครับ ต้องกลับไปทาง